สวัสดีค่ะ ห้างดัง LOTTE จากประเทศเกาหลีใต้ เตรียมประกาศขายสาขาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งภายในปีนี้ เนื่องจากพิษเศรษฐกิจตกต่ำนั่นเองอย่างที่เรารู้กันนะคะ ช่วงนี้ก็วิกฤตเนาะ บริษัท LOTTE เนี่ยเขาเป็นธุรกิจแบบครอบครัวนะคะ ซึ่งใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของเกาหลีใต้เลยนะ ที่เริ่มมาจากการผลิตขนม แล้วหลังจากนั้นเขาก็ขยายธุรกิจไปเรื่อยๆค่ะ จนเป็นห้างสรรพสินค้า มีทั้งบันเทิง มีสวนสนุก มีโรงแรม แล้วก็มีดิวตี้ฟรีนะคะ และยังมีอื่นๆอีกมากมายเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจค้าปลีกและห้างสรรพสินค้าในเครือนะคะ ได้รับผลกระทบอย่างหนักมาก ตอนนี้เนี่ยขาดทุนไปแล้วถึง สามสิบห้า ล้านเหรียญเลยนะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกในปีที่แล้ว โดยก่อนหน้านี้ค่ะ LOTTE เขาก็มีแผนที่จะลดจำนวนสาขาอยู่แล้วนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่เป็นใน สามถึงห้า ปีข้างหน้า แต่พอเจอวิกฤตช่วงนี้นะคะ ก็ตัดสินใจได้เลยว่าต้องลดจำนวนช่วงนี้แหละ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งในปีนี้จะมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ห้า สาขา มีร้าน Discount Store สิบหก แห่ง มี supermarket เจ็ดสิบห้า ที่ แล้วก็ LOHB ยี่สิบห้า สาขา คล้ายๆ วัตสันบ้านเรานะคะ แต่ถึงเขาจะปิดเยอะขนาดนี้เนี่ย LOTTE เขาบอกเขาไม่มีแผนที่จะลดพนักงานเลยนะคะ แต่จะให้ย้ายไปสาขาอื่นแทน และนอกจากนี้เนี่ยทาง LOTTE จะหันมาทุ่มเกี่ยวกับแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ เขาจะเปิดตัวขายของด้านออนไลน์ ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อสินค้าได้แบบ New Normal ได้เลยค่ะ ถ้าชอบข่าวสั้นๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ